สวัสดีกันด้วยนะพบกับผมกัดเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยวันนี้กูอยู่เกม
นะครับ
ใช่แล้วอยู่กับซีรีส์เอาชีวิตรอด วันนี้เราจะไปบุกปราสาทเนเธอร์ ตามมาไอ้นัท จะไปสำรวจเอ้ยไอ้นัทจะเพิ่ง
ฮะ
ลืมเอาบล็อกไป
ป้องกันชุดเหล็กไว้ก่อนตึง
เออเฮียกูเอาชุดไอ้นี่ไปดีกว่า
ป้องกันชุดเหล็กไว้ก่อน
เออเดี๋ยวชุดกูพังเดี๋ยวกูเอาชุดไอ้นี่ไป
กูเอาชุดหนังวัวไป ชุดหนังวัวที่ไม่เหมือนไม่ครบเซต
เดี๋ยวกูเอาบล็อกก่อน เกือบจะเอาบล็อกกวดแล้ว อยู่กับ ก็ใช้ shader อันนี้ฮะ PVP สีแดง
แม่งแดดร้อน
นี่มันจะเข้า YouTube ใช่ไหม
ทำไมลง ใช่นะลง
ตัดมันเข้า YouTube ใช่ไหมเดี๋ยวก็ลงได้ นัดเดี๋ยวกูหาของก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกู
ตามมาเลยนัด
ดู เข้าไปเลยใช่ไหม
เข้าเนเธอร์
เนี่ย ตั้งแต่กูมานี่ไอ้ที่ใครตีกูไม่รู้
ไม่มีเลย
แต่แม่งไม่ใช่มึงเว้ย กูไม่รู้ว่าใครอยู่ด้านหลังมันก็ตีกูไอ้เหี้ย
มึงไอ้นี่เปล่าตกจากบล็อกสูง
บล็อกมันไม่สูง
นี่ไงตามท็อตไป
อ๋อที่มึงปักไว้
ปรับแสงแป๊บ มันแม่ง
ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็เอียง ไหนต่อวะ
ไอ้กูเห็นมึงค้าง
นี่ไง
ลงไปด้านล่างอะ ลงไปด้านล่าง
ลงมาแล้วมีลาวาด้วย
แล้วก็ผ่านลอดช่องลาวา
โอ้
นี่ไงเจอประตูเนเธอร์ที่กูทำไว้อีกอัน
แล้วก็เข้าไปจริง
ไม่ต้องเข้า
แล้วก็ลงมาด้านล่าง
เห็นเน็ตปราสาทเนเธอร์ปะ
เห็น เออนั่นไง กูก็บอกมึงไกลๆมั้งนี่หว่า
นี่มันซอมบี้ใช่ไหม
โอเคทีนี้แม่งโคตรไกล
เดี๋ยวขออนุญาตเอาวิฟแพดออกอันนั้นแป๊บนึงนะ เอาวิฟแพดออกก่อนแม่งมืดว่ะ มืดแปลกๆ
จากของกูที่ดูประสาทเห็นแม่งประสาทกูของกูดูไม่เห็นแล้ว
แม่งมืด มืดมาก มันนั่งกลางนั่งในแถวแดดแม่งมืด
โอ้โหแม่งค้างเชี่ยตัวนี้เนี่ยอ้าว เสียค่าตัวเองเนี่ยเอ้ย โอ้
เดี๋ยวกูต่อไปปราสาทเนเธอร์กันเลยนะ เกาะมาช่วยอะไรแป๊บนึงนะ ปราสาทเนเธอร์
5 บาทใช่ปะ
มีกับดักปะวะ
ต่อบล็อกไปคุณผู้ชมอาจจะถ้าเกิดคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นปราสาทเนเธอร์นะฮะ ก็ขออภัยเสียงรบกวนกันด้วยนะฮะ นี่ไงเสา ปราสาทเนเธอร์ ทำไมมันมืดจังวะ นั่งตรงนี้นั่ง
แล้วมันจะเห็นนิ้วมึงไหมเนี่ยเวลามึงเล่นอ่ะ
ไม่เห็น
เหมือนในคอมเลยใช่ไหม
ต่อบล็อกอยู่ ยังน่าจะ
อ่ะฮะ
เข้ามาเมื่อกี้แม่งแหลก
นี่ไง เมื่อกี้แม่งมองไม่เห็นตรงนี้ตรงทาง มองแบบอย่างไกลๆ
เออไอ้เหี้ยนัด เกือบตกแล้ว
การสร้างทางกันตรงนั้นได้ไหม
มองไม่เห็นเหี้ยเลย
เพื่อมึงตก
เฮียทอช
ของกูมองเห็นอยู่หน่อยๆ
เห็นกล่องปะ
เห็นนี่ไง
ไหนไหนไหน
ไอ้เหี้ยนัดมันเห็น
เนี่ยมึงเห็นชื่อปะ
อุ้ยเหี้ยเจอกล่อง
ก็ดิ
อะไรอุ้ยเหี้ยเพชร นั่งเปิดดูดิ
กี่ก่อนเฮ้ยกูขอดาบเหล็กดิไอ้
3
ดาบอะไรวะ
ดับทองเอาไป
เอ้ยขอดิขอดิ อยากได้ ที่ดักทองถือว่ามันจะไม่แรง เย้กูจะได้
ไปประสานในเธอ
มืดมืดมืดโอ้โหตรงนี้มืดมาก ตรงนี้กูเหมือนแม่งไม่เห็นเลยว่ะ คือกูแม่ง
นั่งไหน
ตรงนี้มันแปลกๆ
ขอคัดคลิปแป๊บหนึ่ง ก็กลับมาต่อเลยนะฮะ
อุ้ยกัดเจอที่ขี่ม้าด้วย
ไหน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 
เจอที่จุดไฟด้วยมึงเก็บไปดิ
ในขี้ม้าที่ขี่ม้า
แล้วก็เจออีดาบแล้วก็เจอชุดเกราะแล้วไม่กระทางไม่ตัน เฮ้ยกัดมีทางลงด้วยเดี๋ยวกูขุดก่อนไอ้กัดเดี๋ยวมึงเก็บไว้นี่ไปปลูกเพราะบ้านพันที่บ้านด้วยดิ
อ๋อไอ้นี่อะไรหุ่นเนเธอร์
เออ
ลงไปลงไป
โอเค เนี่ยกัด
มีกล่องด้วย น่าจะมีกล่องอีกเยอะ
เก็บดิ
ลองมาทางนี้ดิ ทางนี้ดีกว่า ตามกูมา
ด้านหลังมันมีทางด้านหลังไหมวะ
เราตามหากรงสปอนเนี่ยนะ
โหโคตรแรกอะ
กูไปห้องพูดก่อนนะครับแป๊บนึงกูมา
กูตามหากรงสปอนอยู่
ทางนี้ทางตันรอมาจาก
ตามหากรงสปอน
อะไรนะไอ้สัสจำไม่ได้แล้ว
ไหมครับ PE ตัวเต็ม
ไอ้กัดทางนี้ไอ้กัดทางนี้ขาดทางนี้ขาด
อีตัวเต็ม
ทางนี้ขาดแล้ว
งั้นย้อนกลับ
ทางข้าม
เราต้องตามหาอะไรวะ
ตรงสปอน
กรงสปอนนะเนี่ย เบส
พ่อทีมอะ
พ่อไอฟิล์ม กรงสปอนพ่อไอฟิล์ม
ก็โดนพ่ออย่างนี้
เดี๋ยวกูครับท็อตเพิ่มก่อน งั้นเราก็ด้วย
รออยู่
เนื่องจากกูแหลกกระตุกกระตุกนิดนึง
การมึงเป็นอย่างนี้ป่ะมึงเห็นกูป่ะเงี้ย แหลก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 
กูก็แหลกแหลกนิดนึง
กูแหลกโคตรโคตรแหลก
ไปไหนดี
เอากันเดี๋ยวมึงไปทางนี้นะเดี๋ยวกูไปทางนี้
ไอ้นัทมึงมาทางเดียว ไปอย่างงี้นะกันเจอกล่องวะนัท
กูยังไม่เจออะไรเลย เชี่ยทางตัน อย่างมหาศาล
เจอกล่องหลายอันเลย
ทางนี้เลี้ยวได้
กูเปิดกล่องก่อนอู้นัทเจอเหล็กแล้วก็เจอที่ขี่ม้าชัดโด
Shadow Beam
แล้วก็
ทางนี้รู้สึกก็จะตันมันอยู่ทางเดียวไอ้ที่มึงไปอะไม่ตัน ทางนี้แม่งตัน อยู่ทางเดียวทางที่มึงไปมันไม่ตัน
ทางไหนอีกมีทางไหนอีกวะเนี่ย
มึงเจออีกปะ โอ้โหทางนี้
นี่ทางนี้ไปได้นะ น่าจะเพิ่งเดี๋ยวกูไปดูกล่องก่อนกูลืมเก็บอะไรเปล่า
เดี๋ยวกูขุดไว้ก่อนหน่อย
ทางนี้แม่งก็ไปได้นี่หว่า
กัดขุดไปแล้ว ลงมาแล้วด้วย
นั่นก็ลงไป ขอเหอะให้เจอเพชรอีก
ด้านหลังมีแล้วอะ ไม่มีเลย ทางนี้ไม่มี ตรงนี้คืออะไร
เฮ้ยไอ้นัทตามมา มาหากู
ขึ้นไปด้านหน้าไง
ลงไปด้านหน้า เจอบ่อ
ลาวา
ลาเวเว้ย
เราไปเยอะ ได้อะไรต่อ แล้วมันก็ทางตัน ถ้าเกิดขุดมันจะมีอะไรวะ
ไม่ต้อง spawner มันอยู่ตรงไหนอะ
โอ้ยเหี้ย
ไปด้านหลังเลย
โอ้
โอ้ยแหลก เอาเหี้ยจะปักท็อตเอาถอย
ไป ดูทางนี้ก่อนโอ้ทางนี้มันก็ลงมาตรงลาวาตาย
ไหน
ไปนั้นลงมาตรงลาวา
<laughs> ลงไปดิ ไปไหนดิ
โอ้ย ทางมันไม่มีแล้ว มันหมดแค่นี้ไงวะ
นัดนี่นัด นึกว่าทางลง และมันขึ้นไปชั้นบนน่ะเห็นมันมีทางอีก เห็นไม่มีทางอีกอะ ตามไม้นะตามกูมาไปไหนอะ กูครับทอดเพิ่ม
เฮ้ยเชี่ยพอเดินตกลาวา
ตาย มีเชี่ยดีๆไหมนะ
ไม่มีเลย
เพื่อนผมตายไปคนหนึ่งนะคือคุณนัทนะ เดทไปแล้วนะเนื่องจากเดินตกลาวา
เดนมอรี่
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนานาชนิด เดี๋ยวกูตะลุยไปฝากคนนี้ก่อนก็ได้
อืม โอ้โห
อุ้ยเจอกล่อง
ตายแบบ เดี๋ยวสิ้นหวัง
อุ้ยเจอเพชร อีก5 เม็ด
ในการมึงจะตายอ่ะ มึงจะตาย
เจอถึงเจอทองอะไรหมด ของดีมีราคา บอกไว้ปราสาทเนเธอร์
ไม่รับเติมอะไร เติม มันพอมีไหมล่ะ เติม เอาตังค์มาก่อน เอาตังค์มา
แป๊บหนึ่งปักท็อตมาไม่ปักท็อตไม่ได้ เฮ้ยนัดมันตันหมดเลยว่ะ
5955
กูตัดไม้ก่อน ไม้ไม่มีใช้ โอ้ สิ้นหวัง ดีเนี่ยกู เอาชุดเกราะเก็บไปอ่ะ กูชุดเกราะเหล็ก
ขนมอะไรบ้าง
ดีเนี่ยกูชุดเกราะหนังวัวไป
เออดีแล้ว เดี๋ยวกูต้องขึ้นจำได้ว่ากรงสปอนอยู่ชั้นไหนเนี่ยแหละน่าจะชั้นบนสุด
เอาไว้ไปเดี๋ยวละลาย
ไปแล้ววิ่ง
นี่อ่ะชุดเกราะที่เก็บไว้
พอแล้ว แค่ตังค์
เฮ้ยเจอทางแยก ทางนี้ที่มึงเคยไปป่ะ จริงด้วยทางนี้ที่มึงเคยไป
กูก็ตกตาย ระวังได้รูด้วยนะ รูที่มันมีระวัง
ตามหากรงสปอน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ
เสียงรถ
ก็ขออภัยกันด้วย
เสียงรถ
เสียงรถแตน รถแตนแตน แตนรถอีแตนนะรถอีแตน
เจ็บ
นัดมันยังมีอีกดีกว่าปราสาทเนเธอร์
เอาไปทำไข่อะ
นี่อ่ะมีเต็มเลย แต่มันทางขาดหมดเลย
ทอง
เนี่ยอยู่ด้านล่าง
ทางที่ยิงทางมีต่อไง
กินได้เลยเปล่าวะอ่ะ
ได้เลย พ่อมันก็ผ่าผ่า
มันอยู่ด้านล่างปราสาทเนเธอร์อะ
ทำไมเหมือนแม่งลงมาอย่างเร็ว โหค้างๆหูกู
เดี๋ยวขอต่อทางขึ้นด้านบน ก่อนนะเด้อ โอ้ยแหลก
ไปเจอเหล็กเลย เข้ามาในถ้ำเหมือนกัน กูก็ต้องหา ใหม่หมด
มึงเอาเหล็กในกล่องไปดิ
ใกล้จะหมดแล้วล่ะ
โอ้ย
เนี่ยปราสาทเนเธอร์อยู่ด้านล่าง นี่ไง
มีอีกไง
มีอีก
เยอะดิ
ไอ้นัด เดี๋ยวกูขอต้องคับกล่องก่อนวะ กูเสียวตกไปตาย ของกูจะได้ไม่หล่นหาย
เหมือนกูอ่ะ
เสียวมากเลย
เดี๋ยวกูตาย
ครับกล่อง แม่ง ครับกล่อง
ตูม
คว่ำรถคว่ำนะ
ที่กำแพง
เด็กแว้นขี่จักรยานนะ แว้นจักรยาน เดี๋ยว เก็บเพชรให้หมด
เฮ้ย
เก็บเพชรให้หมดเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง
ลิตรหนึ่ง
ที่จำเป็น
โอ้ เดี๋ยวที่เปิดแล้วเราจะซื้อกินไหนไม่ซื้อเลย
อุ้ยชุดเกราะเพชร เก็บ แล้วก็เอาบล็อกมา
เห็นได้ไง
เพื่อต่อ
10 บาทไว้กินแล้วดีกลางวัน
ไอ้เหี้ยบอกแล้ว
อะ
มันทำไมลิตรเดียว 10 บาท
เกือบอ่ะ
เรดดี้กลางวัน
ไอ้เชี่ยกัด
กูยังไม่ขาดคำเลยแม่งก็จะ
ถ้ากัดออกไปนี่เสียเพชรมากเสียชุดเกาะมึงด้วย
กูเก็บไปแล้ว เกือบตกอยู่แล้ว ดีนะ รอบคอบแล้วก่อน
ไม่เขียวสอง
แม่งพุ่งไปเลยเว้ย
เฮ้ย
8 บาท
เสียวว่ะ
กูกดวิ่งเว้ยแล้วมันก็พุ่งไป
นี่นะเฮ้ย
ถ้าเกิดแม่งไปซื้อเกาะเพชรนะโห
กูเก็บไปหมดแล้ว
กูเก็บไว้เย็น
โอ้ย คือมี10 บาท
กูเก็บไว้ในที่บ้าน
ยกเว้ นในพวกเนี้ยชุดเกราะเหล็ก
แล้วช้าตังค์ยังวะ ช้าตังค์ผมก็วะ
ฮะ
ว่าตังค์ผมป่ะกูจำไม่ได้
เออให้ตังค์มาเดียว
อ้าว
ให้ตอนไหนนะ
ไอ้ดีกูจำไม่ได้ให้เปล่า
ให้แหละ
ค่ากาแฟ
ค่ากาแฟ
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ
ไม่ได้ให้
หรอ
ก็น้าบอกให้นะหยิบกาแฟให้ก็ส่งให้ขึ้นรถใช่ปะล่ะ
เออพี่อาร์มก็ไปพอดี ทำไม ทำไม
เดี๋ยวแม่ต้มฟักทอง
ไม่มีครับผมจำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวแม่ต้มฟักทองให้หนูกินลูกตอนวัน
กูไม่กินนะ
ทำไมทหารเล่น ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
คัดคลิปสักครู่หนึ่ง ก็เมื่อกี้ผมได้เดฟมอร์เด้งไปนะฮะเนื่องจาก ผมได้ต่อทางมาตรงนี้แล้ว ผมก็หา spawn base ไม่เจอเลยสักทีนะฮะก็ต้องขอจบ part ผมจะตั้งเป็น ผจญภัยในปราสาท EP ที่3นะกัน ก็สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะกัน See you again บ๊ายบาย ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปเย้
โอ้ยฟังไม่ทันเลย